กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ นับถอยหลังสู่ 100,000 Subscriber Let's go!
สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเลยนะคะมื้อนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับกุ๊บกิ๊บกินแซ่บ EP ที่ 33 อีกแค่100 sub ก็จะถึง 60,000 subscribe แล้วก็อย่าลืมกด sub ให้กิ๊บน้ำกดที่ข้างใต้คลิปเนี่ยมันจะมีอัน subscribe ให้น้ำแล้วก็มีให้กดไลค์กดแชร์อย่างแบบนี้ก็กดให้กิ๊บได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ มาดูซิวันนี้เรามีอะไรมากิน นี่ มีโคราชค่ะทุกคนจะเป็นแบบ feel แบบผัดไทยอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบอันเป็นอีหยังที่แบบว่าเฮ็ดมาแล้วเป็นกับข้าวอย่างนี้นะเขาต้องมาเฮ็ดเองแบบว่าลวกเส้นเองเฮ็ดแบบแล้วก็ปรุงเองอย่างแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนพอแบบเปิดออกมามันก็จะเป็นแบบเส้นหมี่แล้วก็จะมีน้ำที่เป็นน้ำซอสของมัน แต่ว่ากิบลืมเบิ่งว่ามันต้องซื้อแบบอันของพวกผักอย่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเขากินผัดหมี่อ่ะมันจะใส่ถั่วงอกใช่ไหมเรากิบอาจจะบอกว่ากิบบ่ค่อยชอบกินถั่วงอกนะคะกิบก็เลยบ่อยากเอาถั่วงอกมาใส่เพราะว่า ถั่วงอกมันกลิ่นแฮงแล้วก็ต้องใส่กุ้ง แล้วมื้อนี้บ่แม่นมื้อตลาดนัด จะไปหาซื้อกุ้งจากไสบ่ทราบ <laughs> เอองั้นเฮาใส่หมูเอาก็ได้มั้งทุกคนหมู ผัดไทยใส่หมู
What?
มันมีปะวะ <laughs> เออว่าเป็นหยังกินไส้หมูก็ได้ ไว้เจอกันค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เขาดังไฟเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ก็คือว่าจะไปเฮ็ดอยู่แก๊สแต่ว่ามันบ่มีหม่องตั้งกล้องก็เลยดังไฟเลยก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องหลังบ้านนะคะ ที่แบบว่าเอาไว้สำหรับดังไฟโดยเฉพาะก็จะมีพวกฟืนพวกอีหยังแน่นิดนึงกะบ่นิดนะ เยอะอยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เขาต้องเตรียมนะคะหนึ่งเขาต้องมีกระทะกับตะหลิว อันนี้ก็จะเป็นกระทะกิบนะคะ กับตะหลิวแล้วก็เขาก็ตั้งกระทะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันโฮงก่อน แล้วอันกิบจะบอกว่าอุปกรณ์ที่เขาจะมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่กิบซื้อมานะคะก็จะเป็นมีโคราชเป็นแบบเป็นเส้นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวทุกคนแล้วให้เฮามาแบบ ผัดเฮ็ดความร้อนให้มันแล้วมันก็จะเป็นเส้นนุ่มๆเขาบอกว่า ขั้นตอนอ่ะ ให้เฮาเฮ็ดแบบ ขอแรกให้ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็น้ำผัดหมี่น้ำอันเนี้ยลงไปแบบเหมือนเฮ็ดให้มันร้อนๆน่ะทุกคนแล้วก็เอาเนื้อสัตว์ลงไปก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่หยังใช่ปะสมมุติเราอยากใส่ปลาหมึกอหย่างแบบนี้ก็เอาปลาหมึกใส่แต่ว่ามื้อเนี้ยกิ๊บบ่ได้ไปซื้อของทะเลกิ๊บก็เลยว่าจะเอาหมู เพราะว่ากิ๊บในตู้เย็นกิ๊บแบบมีหมูอยู่ก็เลยจะเอาหมูมาใส่แล้วก็พอผัดน่าจะผัดจนสุกหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าพอผัดเสร็จแล้วอ่ะให้เอาน้ำเปล่าหนึ่งแก้วอ่ะเติมลงไป น้ำเปล่า1แก้วกิ๊บก็เตรียมมาแล้วนะคะแล้วก็เติมน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บก็เอาเส้นลงไปเลยแล้วก็ผัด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 พอผัดเสร็จปุ๊บ น้ำมันก็จะแห้งพอน้ำแห้งอะเส้นก็จะนุ่มพอดีแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเติมผักตามใจชอบแต่ว่ากิ๊บบ่เติมผักนะคะมื้อนี้เพราะว่ากิ๊บบ่อยากกินถั่วงอก โอเคค่ะ กะบ่รู้ว่ามันจะน่ากินบ่เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองอะทุกคนแต่ว่ารสชาติต้องมาลุ้นอีกทีนึงมาเฮ็ดกับข้าวกันเลย อันแรกหนึ่งที่เขาเคยบอกตั้งกระทะให้ร้อนค่ะทุกคน ฉีกแล้วล่ะกะเทวันนี้ เห็นบ่ น่ากินอยู่นะ นี่กินจะผัดกิน2ห่อเลยค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วก็คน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 ก่อนอย่างที่เขาบอกนะคะทุกคน ทำไมสีในนี่มันแบบดำๆบางไหนบ่รู้แต่ว่าสีในเนี่ยมันแดงๆนะทุกคนออกแดงๆเหมือนพริกอยู่ สีกล่องมันอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะเพราะว่าแสงมันบ่ค่อยถึงตรงเนี้ยกะ อันนี้นะอย่างที่สองก็ใส่หมูที่กิ๊บเตรียมมาใส่หมูลงไปค่ะ นี่ เอาหมูลงไปผัด ผัดให้สุกค่ะทุกคน ผัดหมูให้สุก เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ย มันบ่ค่อยเห็นปานใด มันมืด ผัดก่อน หอมมาก <laughs> น่ากิน เราแบบมันเฮ็ดง่ายอ่ะทุกคนสมมติว่าเขาแบบ ไปอยู่หออยู่อย่างแบบเนี้ยเนาะที่แบบต้องหรือว่าไปไหนก็ตามที่แบบบ่มีเวลามาเฮ็ดเยอะขนาดนั้นอ่ะทุกคนเขาก็แบบพกอันนี้ไปได้นะ จะบอกว่าเขาไม่ได้จ้างนะแต่ว่าอยากรีวิว เอาน้ำ นี่เตรียมน้ำมาใส่น้ำไปแก้วนึง นี่พอใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นหลงเหลงแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้แบบบ่เคยเฮ็ดเลยนะต้องมาแบบลุ้นว่า <laughs> มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน พอเสร็จปุ๊บให้เขาน้ำร้อนปุ๊บใช่ไหมก็เอาเส้นลงไปค่ะทุกคนเส้นที่เขา กิ๊บซื้อมา3ถุงนะมีเส้นสีขาวสีแดงแล้วก็สีเขียวแต่กิ๊บจะซื้อแต่กิ๊บจะใส่แค่2เส้นนี่เพราะว่าสีขาวเอาไปกินเวลาหนาเดี๋ยวมันกินบ่เบิดจะได้ของค่ะทุกคน ใส่เลยจ้า อุ๊ย <laughs> อีดอก เอา วันเนี้ย ความโกะของฉัน มันเป็นผัดไทยบ่ล่ะนี่มันคือผัดอีหยังแท้ ทุกคนน้ำมันเริ่มแห้งแล้วเว้ยแบบ เห็นบ่เห็นบ่ น้ำเริ่มแห้งแล้วเขาบอกว่าถ้าน้ำแห้งก็คือกินได้เลย แบบเส้นมันจะดูดน้ำโอเคเส้นนุ่มเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แห้งแล้วนะน้ำแห้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานก่อนค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อากาศดีมากกิฟมานั่งอยู่ใต้เราเจ้าของนะ <laughs> อาจจะเป็น มุมถ่ายใหม่นะคะ ที่แบบว่ากิฟยังไม่เคยถ่ายตรงนี้นะคะแล้วกิฟจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้ลมเย็นสบายมากกิฟจะบอกแล้วกิฟไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย <laughs> ทุกคนเงียบๆ What? ได้ยินเสียงอันนี้บ่จักจั่นเขาเอิ้นจักจั่นบ่หรือตั๊กแตนที่มันฮ้องดังๆอ่ะทุกคนแบบรำคาญมากแต่ทุกคนกะ ถ้าเกิดมันมีเสียงวิ่งๆมาอย่างแซกอะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มาค่ะทุกคนหลังจากที่ <laughs> กิวได้ไปผัดมาแล้วแบบ เฮ้ย เฮ็ดเองแล้วมันก็จะสภาพแบบนี้แหละค่ะทุกคนกะอันนี้ จะเป็นข้าวตังนะคะที่กิฟซื้อมาแยกต่างหากอะอร่อย ข้าวตังอร่อยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยที่เฮาบ่ใส่ผักมันบ่เหมือนผัดไทยใช่ปะ แต่มันอร่อยนะกิฟซิมเบิ่งรสชาติแล้ว หมูอะอร่อย ก็คือผัดไทยรสชาติแบบรสชาติผัดไทยเลยอะ ไหนมาลองเส้นทุกคนยังไม่ได้กินเส้นเบิ่งเด้ นี่ ความที่เป็นเส้นนะคะ เส้นนุ่มมากแบบ นุ่มจริง อร่อย เดี๋ยวนะ กินลืมเอาน้ำมาแป๊บนึงแค่น มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน น้ำที่เราชอบ เมื่อยมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ว <laughs> กินน้ำก่อนแค้น ทุกคนน้ำหนักกิ๊บขึ้นเว้ย ใครจะรับผิดชอบวะ น้ำหนักขึ้นจริงจังรู้สึกตัวเองอ้วนขึ้นด้วย มา ครับ แบบ <coughs> แซ่บ แต่ว่าแค่นแบบ มันแห้งอะทุกคนมันเป็นผัดไทยใช่ปะมันแห้งอะแบบ กินหมูกัน หมูแซ่บอะหมักหมูด้วยผงนุ่มค่ะทุกคน แบบ หมูนุ่มมาก ก็จะบอกรสชาตินะ มันไม่ได้เหมือนผัดไทยเว้ยคิดเบิ่งและ รสชาติแบบ เหมือนเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวแห้งอะ เหมือน แล้วก็เหมือนผัดไทยอยู่นะ
What?
<laughs> หรือว่ามันว่าเหมือนผัดไทยเพราะว่ามันมีถั่วงอกเหรอ เพราะว่าปกติผัดไทยมันต้องเป็นแบบมีถั่วงอก มีผักอย่างแบบนี้ไง แต่กี้บ่ชอบกินไง แล้วผักอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผักหอมใช่ปะ แห้งบ่มักเลย คลิปนี้นานมากเลยอะ งั้นเดี๋ยวกิ๊บขอไปกินต่อก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า มันต้องตัดคลิปให้เหลือ15 นาที <laughs> กะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บนำด้วยค่ะ กด Subscribe ให้มันฮอด 60,000 ได้ด้วยค่ะคลิปเนี่ย เพราะว่าอีกแค่100ก็ซับก็จะถึง 60,000 แล้ว ขันสั้นไว้เจอกัน EP หน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย